สวัสดีครับแฟนๆลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้อ่า
ทำทั้งหลายได้ร่วมทำบุญแล้ว
ของเฮานะครับกสิพา
ร่วม
มาเที่ยววัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ซึ่งสร้าง
พี่น้องญาติธรรมทั้งหลายมาร่วมทำบุญแล้วจะไปซื้อกระเบื้องมามุ่งหลังคาโบสถ์
เสร็จใหม่อันนี้ก็เป็น คล้ายๆแบบ
คาดว่าจะได้ใส่
เบิ่งแล้วก็เป็น คล้ายๆแบบทั้งพม่านะครับนะอาจจะแบบคล้ายๆกัน
อยู่ประมาณสามแสนแท่น เป็นละร้อยบาท
นะครับมื้อนี้วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับอันนี้ก็ เป็นเจดีย์นะครับ
ตรงนี้นะครับ
ซึ่งมีความสวยสดงดงาม
ซื้อที่ดินถวายวัด
นะครับ สวยสดงดงาม
ตารางวาละห้าร้อยบาท
รวมทั้งโบสถ์ ต่างๆนะครับ โบสถ์ต่างๆจะเฮ็ดโดยไม้
นี่คือประวัติ
นะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ
อาศัยแนวศรัทธานะครับจาก
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็จะเป็นอ่าพวก
พี่น้อง ภาคส่วน
อ่าไม้ไม้ต้นเดียว นะครับก็จะเอามาเฮ็ดเสา
วัดป่าวังน้ำเย็น
นะครับ
ถึงเป็นวัดป่าที่สร้างขึ้นใหม่
เดี๋ยวจังไหน เดี๋ยว
นะครับอยู่ประมาณ
ไปย่างเบิ้ง
สิบปี
นะครับพี่น้อง ไปดูกันครับ
อาศัย
ครับ อันนี้ก็เป็นมุมกว้างนะครับ
พระบุญ
มุมไกล
ตาคนมาก
นะครับ อ่าวิจิตรการตา งามครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิไปเบิ้งในส่วนของโบสถ์นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งกันครับ ครับก็มาถึงอ่าศาลานะครับ
ขอเชิญ
ศาลา ตัวนี้ครับ
ทาง
ครับ
พี่น้องมา เวียนเวียนสำหรับรอบพระมหาธาตุเจดีย์
ครับก็สิม
ศรีมหาสารคามนะครับบ่สะดวกขอประทานอภัย
ี อ่าพระ นะครับก็สิมีพระ
นะครับทาง
หลายๆองค์นะครับ ตั้งอยู่
วัดนะครับมี
ปางต่างๆนะครับ
คณะ สงฆ์
ทำด้วยสำริดนะครับ
และคณะกรรมการในประชุมร่วมกันว่า
อันนั้นก็สิเป็น
จะทำกิจกรรม
โบสถ์
เป็นบุญ
อีกหลังหนึ่งนะครับ
นะครับมีการจะเริ่ม
นะครับ
ฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ศรีมหาสารคามในวันที่สิบกุมภาพั
เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งนะครับ ข้างในครับ
นธ์ สิบกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
มาหอดนะครับเกี่ยวกับมาถึงโบสถ์นะครับ
มาเบิ่ง ว่าได้มาซอย
มาถึงโบสถ์ที่นี่เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ้ง
ทำบุญซอยสร้าง
นะครับขอไปเบิ้งด้านในกันครับมาหอดอีกแล้วนะครับ
ครอบครัว
กับโบสถ์หนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวเฮาสิเข้าผ้า
มานี่ละ พ่อใหญ่คือว่าคุณตาคุณยายพ่อแม่
ผ้าพาเข้าไปเบิ้ง นะครับ กับโบสถ์ที่มี
ที่ได้มาสร้างไว้
ลักษณะของเสาต้นใหญ่แห้งครับ
ที่วัดป่าวังน้ำเย็น
เสาต้นใหญ่แห้ง เดี๋ยวตามเข้าไปเบิ้งนะครับ
เป็นผลงานของพี่น้อง พยายามจะไป กราบไหว้ท่าน บนพระราชไงครับพระแก้วมรกต
นะครับ พอเขามานะครับเขาก็เห็น
ขอเชิญ
ในเรื่องของอัฐินะครับเป็นอัฐิแล้วก็
มาทำบุญแล้ว เมื่อจะกลับก็มาพบน้ำมนต์ก็มาคู่ที่ทางล่าง
ของพระแก้วนะครับ ของพระแก้วนะครับนี่นะครับ
เพราะว่า
อ่า
มุ่งกราบไหว้พระเทศน์นั้นว่าและเป็น
นะครับ
หลังคามุ่งแก่
นี่นะครับไปสักการะบูชา
แต่เรื่องการ
นะครับ เดี๋ยวมาไหว้พระกันครับ
เปิด พี่น้องว่า พระลง เป็นบูชา หรือว่าซื้อเพื่อมูลค่าแค่ร้อยบาท ซื้อที่ดินถวายวัด แต่ละวันละห้าร้อยบาท
ครับเดี๋ยวเรากลับมาไหว้พระกันครับผม
ครับ หนังสือประวัติ เราตู้ไป นี่เลย
อ่า น้องกายสวัสดีด้วย นะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ อ่า จังใดเดียวกับสิพาเบิ่งรอบๆนะครับอ่ามีวัด วังวัดตาวังน้ำเย็นนะครับ ครับอันนี้เขาก็อยู่อยู่ในโบสถ์ หลังนี้อยู่นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่า ปางต่างๆนะครับแต่ก็ บ่ค่อยนั่นปานใดครับบ่ค่อยเชี่ยวชาญนะครับ อ่านี่แหละครับ ออกแบบได้สวยงามมากครับออกแบบได้สวยงามมาก อ่าถ้าผู้ใดที่ อ่าอยากที่จะเข้าแวะมาชมนะครับอ่าก็เข้ามาชมได้อยู่ จังหวัดมหาสารคามนะครับวัดป่า นะครับวังน้ำเย็นนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น เครื่องเขาเรียกไว้อหย่างเนาะผมก็ บ่แน่ใจกัน อ่า นะครับ โอเคครับผม นะครับ อ่าตู้โชว์ นะครับ เป็น รัชกาลที่ห้านะครับ นะครับ นะครับเป็นรอบๆ ไม้นี่เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งอันต่อไปเลยครับ นี่แหละครับต่อไปเดี๋ยวสี่ขึ้นไปเบิ้งโบสถ์นี่นะครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับ อ่ะครับขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วอ่าบริเวณ โบสถ์นะครับเราก็เห็น อ่า ความสวยงามนะครับของไม้นะครับ ชั้นบันได อันเขาเรียกว่าอลังการนะครับ อ่าเดี๋ยวขึ้นไปเบิ้งเรื่อยๆครับ ข้างในนะครับก็ สิเป็นอ่า พระแก้วนะครับ พระแก้วมรกตหรือเปล่า บ่แน่ใจนะครับก็ ครับเดี๋ยวเบิ้งรอบๆนะ อันนี้จะเป็นบริเวณนะครับบริเวณของ อ่าชั้นนอกของโบสถ์นะครับ นะครับ อ่าผู้ใดอยากมา เที่ยวหรือว่ามาสัมผัสนะครับไม้นะครับ ไม้แต่ละต้นนี้รู้สึกว่าใหญ่แห้งครับพี่น้อง ใหญ่ นะครับ นี่เป็นบริเวณรอบๆอันนี้ชั้นนอกนะครับ ชั้นนอก ส่วนภายในนั่น เฮาเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวใส่เบิ่งอ่าหอระฆังนะครับหอระฆังนี่ก็สุดยอดกัน นะครับสิมีของใหญ่นะครับ ของใหญ่ เอาละครับเดี๋ยวสิพาเข้าไปทางในนะครับ อ่า อืม ครับโอ้ข้างในนี่สวยมากเลยครับ วิจิตรการตา นะครับ นี่นะครับเป็นไม้ทั้งต้นนะครับเอามาเห็ดเสา วิจิตรการตางาม ครับ ข้างในนะครับ สวยมีองค์พระนะครับ มีองค์พระที่สวยงาม นะครับ ผู้ใดที่อยากเข้ามาชื่นชมนะครับเข้ามาเบิ่งความสวยงามก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับมาขอพร นะครับ ครับนี่แหละครับความสวยงาม นะครับ นี่ครับ ความสวยงามต่างๆนะครับอยู่ในวัด นะวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ครับผม อ่าหลังจาก ครับอันนี้ก็ลงมาถึงชั้นล่างเลยนะครับ ชั้นล่างนี่จะปูด้วยหินอ่อน นะครับ ชั้นล่างจะปูด้วยหินอ่อน นะครับเพราะเห็นว่าโอ้ เป็นไม้นะครับ ไม้แต่ละต้นใหญ่พอสมควร นะครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งจุดต่อไปนะครับ ครับลงมาทางนอกนะครับลงมาจาก ชั้นอุโบสถแล้วนะครับหรือโบสถ์นะครับเออโบสถ์โบสถ์นะครับ อ่าพอเขาลงมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นอ่าหอระฆัง นะครับโหมีความสวยงาม นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาขา อยากเข้ามาชมนะครับกะแวะเข้ามาได้นะครับผู้ใดมาฮอดจังหวัดมหาสารคามเดียวกะมาชมนะครับวัดป่าวังน้ำเย็น นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สำนีก่อนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพากินพาเที่ยวทางใดนั้นเดี๋ยวพอกันไหมครับ สำหรับวันนี้ลูกอีสาน Channel ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ